สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตสวนหลังบ้านนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ อากาศตอนนี้ก็หนาว สิบ สิบห้าสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ แล้วช่วงนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าทั้งอาทิตย์นะคะจะหนาวแล้วก็จะมีเมฆบดบังแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ cloudy อากาศเหมือนอยู่ซีแอตเทิลเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Florida นะคะทุกคน ตามมาดูกันค่ะ สระว่ายน้ำนี่คือช่วงหน้าหนาวแล้ว ก็ไม่ลงนะคะ น้ำจะเย็นมาก อากาศแบบครึ้มๆ ก้อนเมฆแบบ คือมัน คืออากาศมันดูแบบซึมๆอ่ะ ไม่ค่อยโอเค สวนหลังบ้าน ต้นมะม่วงของเรา น้องเริ่มหนาวแล้วนะคะ อันนี้คือต้องหุ้มพลาสติกค่ะ อันนี้เป็นพลาสติกสำหรับป้องกันความเย็นนะคะ ก็ให้น้องอยู่แบบนี้ไปก่อนตลอดทุกฤดูหนาว ต้นกล้วยก็เริ่มแห้งนะคะ เริ่มเหี่ยวลง ทุกคน ตอนนี้มันก็เริ่มแบบว่าหนาวแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าปลูกผักนะคะ ผักที่ทนความหนาวได้ มาดูกัน ตอนนี้เราลงไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักกาดนะคะ แล้วก็พวกแบบโหระพากะเพรานี่คือไม่ชอบความหนาวเนาะ เดี๋ยวต้นนี้มะกรูดนะคะ ก็จะต้องย้ายเข้าไป น้องไม่ชอบความหนาวนะคะ นี่ปลูกผักบุ้ง ไม่รู้ว่าผักบุ้งจะโอเคไหมเนาะ น้องจะทนความหนาวได้แค่ไหน อันนี้เป็นผักคะน้านะคะทุกคน คะน้ามันจะชอบอากาศเย็นๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นบักฉ่อยนะคะ น้องน้องชอบอากาศเย็น แล้วก็ปลูกบีทรูทเนาะ ก็ขึ้น หญ้าก็ขึ้นตามด้วยเนี่ย พอให้น้ำปุ๊บหญ้าชอบเลย ขึ้นเต็มเลย อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อผักสลัดนะคะ ก็เพิ่งขึ้นละ ผักกาดผักสลัด อันนี้ปลูกเป็นผักกาดนะคะ เทอร์นิป อันนี้ก็ปลูกผักชี มีผักชีลาวด้วย ผักชีหอมบ้านเราด้วย ต้นพริกนี่ก็ดก อันนี้คือพริกอันเก่าไม่ได้ปลูกใหม่นะคะ ปีนี้ปลูกไม่ทัน ต้นนี้คือต้นลิ้นจี่ น้องชอบอากาศเย็นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทนอากาศเย็นได้แค่ไหน ก็โตได้เท่านี้ค่ะ ไม่โตสักทีสองปีแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ปลูกไว้กิน มาดูกันว่า หนาวนี้เราจะได้กินผักเยอะแค่ไหนเนาะปีนี้ ดูค่ะ ต้นถั่วของเราเขาไม่ชอบความหนาว น้องก็จะเริ่มแห้งเหี่ยวนะคะ เริ่มตายแล้ว ใบเริ่มไม่มีแล้วค่ะ มาค่ะ มาเก็บถั่วนะคะ เท่าที่มีเนาะ มันเริ่มหนาวแล้วมันก็เลยแบบสั้นลงสั้นลงนะ ถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาวนะคะทุกคน <laughs> ถั่วฝักยาว น้องเริ่มหนาวเริ่มออกมาแบบว่า ไม่เสมอกัน สั้นๆด้วย ดูน้องเป็ด น่ารักไหม เขาไม่หนาวกันหรอนะ มันเย็นมากเลยนะข้างนอกอ่ะ บางตัววิ่งขึ้นไปแล้ว หนาวไหมคะเด็กๆ หนาวอยู่นะ โอ้ทุกคน น้องเป็ดมาชุมนุมกันเต็มเลยค่ะ ทั้งน้องนกแล้วก็เป็ดนะคะ ทำอะไรกันพวกคุณน่ะ ได้เยอะอยู่นะ หนึ่งกำมือใหญ่เลย อ้าว พอตำถั่วได้อยู่นะคะทุกคน หนาวมากตอนนี้ ลมเริ่มมาเย็นเลย อันนี้คือต้นไม้ที่ทน ทนที่สุด คือต้นดอกมะลินะคะ ทนอากาศร้อนอากาศหนาว น้องก็จะโตแบบนี้สวยสะพรั่ง ไม่ไหวแล้วทุกคน ลมเริ่มมานะคะ เขาบอกว่าเย็นนี้จะมีฝนลงมานิดหน่อย ขนาด สิบห้าสิบหก องศาเองนะคะตอนนี้ Florida ตอนเหนือใครบอกว่าร้อน ไม่ค่ะ หนาว หลังจากที่เข้าไปเก็บผักในสวนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราออกมาซื้อของข้างนอก แต่ว่ามาล้างรถก่อนนะคะ น่ากลัวไหมทุกคน
อันนี้ก็ประหยัดเวลาไปเยอะเลยค่ะ แค่หกเหรียญนะคะ น่าจะประมาณห้านาทีได้
เครื่องหมุนแบบว่ารุนแรงมาก
ถ้าล้างเองนี่คงประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงแน่นอน
วันนี้เราอยู่ที่วอลมาร์ทมาช้อปปิ้งนะคะ
อู้สวัสดีค่ะ
มาซื้อของตาม list
They're out of firewood here.
ผักสดเยอะมากเลย
Need some onions, right?
Yes, onion.
The uh, green onion? Yeah.
No, I don't.
I need two onion.
เนี่ยบางทีก็จะมีส้มโอ แต่วันนี้ไม่มี มีเงาะขายด้วยนะ กล่องเท่าไหร่เนี่ย ห้าเหรียญกว่า โอ้ตาย มีกี่ลูกเองเนี่ย ห้าเหรียญกว่า เกือบหกเหรียญ มะละกอ ของพวกนี้มันมาจากเม็กซิโกนะคะ ถ้ามาขายที่วอลมาร์ท มันไม่เหมือนร้านเอเชียเนาะ ที่จะเอามาจากบ้านเรา โอ้ mango มะม่วงนะคะ มะม่วงของเม็กซิกันนะคะ มาจากประเทศเม็กซิโก Let me go look. อืม อันก็เป็นพวกผักสลัดนะคะ อันก็ขายผลไม้ที่มันปอกแล้วอะกินได้เลย อืม แบล็คเบอร์รี่ น่ากินมาก กระป๋องเล็กสองเหรียญกว่า กระป๋องใหญ่ก็สี่เหรียญกว่า อืม บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ โอ้ยดูสดมากเลยอ่ะ น่ากินมาก ม อันนี้คือแครนเบอรี่นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะใกล้เทศกาล Thanksgiving เนาะ มันก็จะมีแครนเบอรี่ขายสดๆนะคะ เอาไว้ไปทำซอส มีทุกอย่างนะคะ วอลมาร์ทขายเค้กด้วย จะสู้เค้กมะพร้าวเราได้หรือเปล่าเนอะ อันนี้เป็น bakery section นะคะ Bread. Did you get your dough? Bread? You want this sourdough?
Oh, not that
No, you don't want sourdough. I want croissant.
Other side.
Mini mini croissant. นี่เราชอบกินมินิครัวซองนะคะ butter อันนี้ดูน่ากินดีเนาะ ครัวซองเนยนะคะ Ooh, babe, what is this? Why is it different? What is in it?
All butter.
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งเบียร์นะคะ อันนี้คือ my favorite Blue Moon มีเบียร์หลากหลายประเทศแล้วนะคะที่นี่ เครื่องดื่มเยอะมาก โอ้ยไฮเนเก้นออกแบบมาเป็นถังแบบนี้ด้วยเหรอ น่ารักมากเลยอะ เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าหรอ ยี่สิบห้าเหรียญเหรอ ถังเล็กๆอะ เอ้ย น่ารักจังเลย ดื่มอะไรดีเนาะ ขายไวน์เต็มเลย หลากหลายยี่ห้อ section นี้ก็เป็นของบ้านเรานะคะ Asian ก็จะเป็นซอสมาม่า ไม่น่าเชื่อนะว่าวอลมาร์ทก็จะมีนะคะ ขายข้าวขายอะไรอะ noodles ก๋วยเตี๋ยว โอ้ย พี เอฟ แชงเห็นไหม น้ำจิ้มไก่แม่พลอยก็มาถึง หมดไป สองร้อยกว่าเหรียญนะคะ
What's so ugly? Me? Thanks.
กลับบ้านแล้ววอลมาร์ทซื้อของเยอะเลย บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะทุกคน กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย